พี่ครับกินข้าวไหมครับ พี่น้องร่วมชาติครับ
เสียงของผู้ชุมนุมร้องขอให้ผมเอาขนมเค้กกล่องนี้ไปให้กับตำรวจ เกิดขึ้นหลังจากควันแก๊สน้ำตาได้เจือจางลง เป็นเสียงของความจริงใจ ที่ฝั่งผู้ชุมนุมมีให้กับตำรวจ
ครับในฐานะเราเป็นคนไทยด้วยกัน เราก็อยากจะฝากอาหารการกินไปให้พี่น้องตำรวจเหมือนกันนะครับ
เป็นอะไรครับ
เป็นขนมปังครับ
เขากินได้นะ
เขากินได้ครับ พวกเราคนไทยด้วยกันเราไม่วางยาเขาแน่นอน ต้องการให้เขาอยู่ด้วยความสงบสุข
วันนี้พี่อยู่ตรงไหนครับ
อยู่หลายแยกแล้วครับวันนี้
หลายแยก
ครับ
แล้วเจอแก๊สน้ำตามั้ง
ครับเจอครับ
แล้วไม่โกรธกัน
ไม่โกรธกันครับ ขอให้ตำรวจถอยไปอย่างเดียวนะครับ อย่าทำร้ายพี่น้องประชาชน
พี่กินขนมก่อนครับเอาขนมให้ครับขนมครับ
เขาฝากขนมมาให้พี่ ผู้ชุมนุมเขาฝากขนมมาให้ครับ
มากครับขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ปรบมือให้ผู้ชุมนุมด้วยครับ ขอบคุณมากครับพี่น้องครับขอบคุณมากครับ ครับขอบคุณครับ
ต้องขอบคุณนะฮะทั้งทางกลุ่มผู้ชุมนุมแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่ ด้วยความตั้งอกตั้งใจและเข้มแข็งนะฮะแล้วก็อยากให้คนไทยรักกันนะครับเราไม่มี คือพี่น้องกันนะคนไทยยังไงคนไทยด้วยกันมีอะไรพูดคุยกันทุกอย่างก็จะ กลับสู่ภาวะปกตินะฮะ ถ้ามีอะไรพูดคุยกัน
ไม่ใช่แค่ส่งเค้กส่งข้าวเท่านั้น ภาพผู้ชุมนุมกอดตำรวจ ภาพตำรวจเคารพธงชาติพร้อมกับผู้ชุมนุม ก็ถูกส่งต่อกันอย่างกว้างขวางในโลกออนไลน์ พร้อมเสียงของความเห็นที่ถูกส่งต่อ ที่สะท้อนถึงความหวังในการหลีกเลี่ยงความรุนแรง นิวเมื่อกี้เอาอะไรไปให้ตำรวจครับ
เอาข้าวเหนียวไปให้ค่ะ เพราะว่าเขาก็สู้สุดชีวิต เราก็สู้ แต่ว่าเขายอมให้พวกเราค่ะ
บาดเจ็บทั้งคู่ แต่ถึงเวลาพักรบก็รักกันได้ และนี่คือภาพอีกมุมหนึ่ง ท่ามกลางความขัดแย้งของอุณหภูมิการเมืองที่ร้อนแรงครับ อเนกพลพินโยถ่ายภาพ นพจักรกตนนท์เนชั่นทีวี รายงาน